ยังอยู่กับพวกเราในรายการ Let's Play มาเล่นกันเถอะ
Let's และตอนนี้นะคะขอต้อนรับพี่ Jaoh AF12 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหหล่อเหมือนผมเลย
หยุด
อะไร
เขาน่ารักเหมือนฉันต่างหาก
อะไร
โอเค
โอเค
ใช่
โอเค
โอเค
ตอนนี้พี่ Jaoh ก็ออกมาจากบ้าน AF แล้วออกมาได้กี่สัปดาห์แล้วคะ
2 สัปดาห์แล้วค่ะ
2 สัปดาห์ใช่ไหมคะ
ใช่
2 สัปดาห์ออกมาสัปดาห์ไหนนะฮะ
วีคที่ห้าค่ะ
วีคที่5
เพลงคู่
ของวีที่ 5จดเพลงอะไรนะครับ
เพลงคู่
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 ไม่ได้ดูนะร้องดีมากๆอ่ะ More Than Words กับพี่โบ๊ทอ่ะเพราะมากเพลง
ใช่ค่ะ
นี่เขาแฟนคลับ
นี้
F12 นะครับ
เฮ้ยเราติดตาม
จริงป่ะคะเนี่ย
AF12 เป็นซีซั่นที่ในได้ดูมากสุดแล้วในทั้งหมดที่ผ่านมาใช่
อ๋อ ชอบใครเป็นพิเศษ
ใช่
ชอบใครชอบใคร
ไหมคะ
คือจริงๆก็เชียร์พี่ Jaoh นะ เฮ้ยไม่จริงๆจริงๆคือแบบเราคือแบบชอบคือเสียงพี่ Jaoh เป็นคนที่แบบเสียงเพราะมาก
อืม
ถ้าไม่ได้มาประกวด AF อ่ะเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบเป็นทาง The Voice เลยอ่ะเพราะเป็นเสียงแก้วเสียงใสๆอ่ะเป็นเสียงแนว
อืม
Voice อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ
พี่ลอยแล้วค่ะตอนนี้พี่ลอยแล้ว <laughs> โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจริงๆเนี่ยพูดจริงๆเนี่ยพูดจริงๆ อ๋อ
ใช่
ค่ะพี่ Jaoh ค่ะแล้วก่อนมาประกวด AF เนี่ยพี่ Jaoh ทำอะไรมาก่อน
ก็พี่ทำงานค่ะเป็น PR อยู่บริษัทหนึ่งค่ะ
เฮ้ยนี่ทำงานแล้วเหรอฮะ
เฮ้ย
ใช่ทำงานแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่นะครับ
จบปุ๊บทำงานเลย23ค่ะเพิ่งจะวันเกิดไปเลย
โอ
ใช่ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
้
ขอบคุณค่ะ
โห birthday ครับ
ก่อน
ของขวัญ
พี่โบ๊ทวัน
ของขวัญเหรอฮะ
นี่ค่ะกบ
ขวัญ อ่าโอเคโอเคค่ะ
ห ยิบให้ตรงนี้เลยค่ะ
ผมนี่ขนลุกเลยนะเตรียมไม่ทัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะนี่ทำงานเป็น PR เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าก็มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วชอบอันไหนมากกว่ากันการทำงานนี้กับการเป็นศิลปิน
จริงพี่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วคือตอนพี่ทำ
อืม
PR พี่ก็ร้องเพลงกลางคืนด้วย
อ๋
อ๋
ใช
อ่
อ
ว่าแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาชินกับการขึ้นเวทีไม่ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
อืมใช่
แล้วเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหนครับ ก่อนมาเป็น AF เนี่ย
คือพี่จะประกวดมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่เด็กๆละเดินสายประกวดมาแล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้อยู่ชมรมทิวโฟกซองด้วย
อ๋อ
โอ้เจ๋ง
ใช
นี่ก็น่าจะรู้
อ่ะ
่
จักพี่เมย์ปะคะ
เพื่อนซีเลยค่ะรุ่นเดียวกัน
อ๋อจริงปะเนี่ย
ใช
ครอ่บครัว AF ได้กว้างนะคือแบบหรือกลมหรือเป็นโลกกลม
โลกกลมโลกกลมโลกกลม
กว้างจริง พี่ต้นด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้จักกันใช่ไหมคะพี่ต้นด้วยเนาะแล้วนอกจากร้องเพลงแอบได้ยินมาว่าเล่นเครื่องดนตรีได้หลายอย่างมากๆมีอะไรบ้างคะ
จริงๆก็ สมัยมัธยมเลยคือในวงเนี่ยไม่มีใครเล่นกลองเป็นวงผู้หญิงล้วน
อืม อ๋อเหรอ
พี่ก็เลย
วงหญิงล้วนเหรอ
อ๋อผู้หญิงล้วนด้วย
พี่ก็เลยต้องไปจับกลองค่ะเพราะเป็นคนเดียว
เฮ้ยจับไปเฉยแต่ไม่ได้เล่น
จับเฉยๆไม่ได้เล่นจับแล้วก็โอเคสวัสดีค่ะไม่ใช่
ปัดโทไม่ใช่สิ
ก็เล่นนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้
แม่
อ๋อ
เก่งมากแต่ว่าพี่ชอบเล่นกีตาร์ค่ะก็ฝึกกีตาร์เอง
อ๋อเหรอคะ เล่นกีตาร์เป็นด้วย
กีตาร์อะไรฮะ
กีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้เล่นแบบไฟฟ้าเนี่ยเหรอ
เล่นเล่นด้านหลังอะค่ะพลิกด้านไม่ใช่ด้านซ้ายด้านหลังก็มาตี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 
เพาะเล่น
อ๋อโอเคโอเค
เพาะเล่นอะไรอย่างงี้
นี่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นี่ น่าจะเริ่มเชื่อแล้วนะคะว่าเล่นเป็นจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เล่นเป็นจิริง
เล่นเป็นจร งๆแล้วมี ร้องประสานเสียงด้วยก็ที่อยู่ชมรมอย่างที่บอกใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วนี้คือยากไหมคะในคิดว่าการประสานเสียงคือมันต้องแยกประสาทมากๆเลยเพราะเราได้ยินเสียงคนข้างๆด้วยอย่างเงี้ยเพราะนี่เคยแบบตอนเล่นละครเรื่องหนึ่งอะค่ะเราได้อยู่ชมรมประสานเสียงคือแบบแค่เล่นละครแบบร้องเหมือนร้องไม่จริงจังอะยังยากเลยค่ะแล้วอยู่ในชมรมเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ไหม คือชมรมพี่มันก็คือมันไม่ได้เน้นประสานเสียงแต่ว่าคือเรื่องการประสานเสียงคือเราต้องฟังเพลงเยอะๆอะค่ะ
อืม อ๋
อืม
ถ้าเราฟังเพลงเยอะมันเหมือนเราจะรู้อะว่าแบบเอ้ยได้ยินเหมือนได้ยินลายประสานอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบร้องมากับเพลงมากกว่า
อ อ๋อ มีหน้าประสานเสียงเป๊ะมากประสานเก่งมาก
ไม่ขนาดนั้นแบบพอได้พอได้ค่ะ
นี่จริงๆจริงๆ เราดู
เออ ครับผมพูดถึง F12 ดีกว่า
อืม
ประสบการณ์การเข้าบ้านการใช้ชีวิตเป็นยังไงครับในบ้านประทับใจไหมเอาแต่ก้าวแรกเลยพี่
อืม
ก้าวแรกปุ๊บใส่รองเท้าอะไร
ก้าวแรกอ๋อวันนั้นก็ใส่รองเท้าสีขาวนะรองเท้านินจา
ใส่ อ๋อใส่สีขาว
อ่านินจา
ไปในบ้าน
อ๋อ
นินจาจำ
กัน
ปุ๊บกลิ่นอะไรฮะกลิ่นในบ้าน
ได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวขอลำลึกก่อนนะ
เอาจริงๆเอาจริงๆอ่ะ
คือ เอาจริงๆนะไม่หาไม่หา
สาระค่ะสาระค่ะสาระ
อ๋อครับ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 
เนี่ยบอกให้คนนี้มีสาระ
นี่เราแบบกันเองไงคะกันเองวันนี้
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
เออ
เออโอเคก็ ตั้งแต่เข้าบ้านเลยก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอะค่ะแบบ
อืม
ทุกอย่างมันเหมือนพร้อมให้เราเรียนรู้อะ
ใช่
ใช่ไหมคือดูรู้สึกเหมือนกันเนาะแบบ
อืมใช่ใช่
พร้อมมาก
พอได้เข้าไปแล้วคือเราตื่นเต้นกับทุกสิ่งเลยในวีคแรกคือแบบหุยมีอาหารเยอะจังสปอนเซอร์น่ารักมากจัดอาหารให้เราทุกมื้อเลย
อืม จริง อ่
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็จะแบบ
า
นั่นคือประเด็นหลักนะฮะ
อ่า ก็แบบได้เรียนกับคุณครูแต่ละคนที่แบบคือเหมือนครูเขาจัดเต็มมากในการสอนเราใช่ไหมรู้สึกเหมือนกัน
ถูกต้องใช
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหตื่นเต้นไปกับทุกอย่างกับทุกสิ่งในบ้านเลยอะ
่
โอเคแล้วเพื่อนๆเป็นไงครับเพื่อนๆ
โอเค ในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีค่ะคือเหมือนปีนี้พวกเราสนิทกัน
อืม
อ๋อไม่ได้ทำความรู้จักก่อนด้วยเข้าบ้านอะไรอย่างนี้
ถึงอาจจะมีแกล้งกันบ้าง ใช่ ได้แบบเดินสื่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสนิทกัน
ค่ะ
เอาเป็นว่าพักก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะ
ค่ะ อืม
ฟังเพลงอะไรดีครับเนท
วันนี้นะคะเราก็มีเพลงเนื้อหาดีๆค่ะเกี่ยวกับคุณแม่เพราะว่าเพิ่งผ่านวันแม่มาไม่นานนี่เองนะคะกับเพลงนี้เลยค่ะด้วยรักของแม่นะคะเพลงนี้รวมศิลปินจากค่าย True Fantasia แล้วก็ค่าย I Am ค่ะจะเพราะขนาดไหนไปติดตามฟังเลยค่ะด้วยรักของแม่
อืม กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Let's Play มาเล่นกันเถอะยังอยู่กับสาวหล่อประจำ
Let's play มาเล่นกันเถอะ
F12 ปีนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะพี่จะโอกค่ะเมื่อกี้พูดถึงตอนอยู่ในบ้านมาแล้วการใช้ชีวิต ออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยมีคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างชีวิตเรา
ก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ
อืม
อย่างแรกเลยคือเรามีแฟนคลับ
ค่ะ
ทุกคนที่เป็น AF จะมีแฟนคลับ
อืมใช่ใช่
อืม
ซึ่งแฟนคลับแต่ละคนก็จะแบบมีหลายรูปแบบมาก
อ่า
มีทั้งแบบว่าส่งกำลังใจให้เรา support เราในด้านต่างๆอะไรแบบนี้คือเหมือนเขาไม่ทิ้งเราเลยอะเหมือน
ค่ะ
อืมครับ
อืม
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลยที่มารักเราเนาะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่รู้สึกขอบคุณมากๆเปลี่ยนไปเยอะเลย
ถูก อืม อืมอันนี้ก็เป็น
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่ดีเนี่ย AF มีเสน่ห์ตรงนี้เพราะว่าเราเหมือ่นได้ครอบครัวเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ใช
ใช่จริงๆได้อาหารค่ะได้
ได้อาหารได้อะไรด้วยเนาะ อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อันนี้
อร่อยมากค่ะ
คือเน้นๆนะคะ
คนใช้เยอะ
นอกร่องนอกร่อง
ไว้
มาก
อ๋อแล้วถ้าอยากจะบอกเพื่อนๆในบ้าน AF12 ค่ะอยากจะฝากบอกอะไรเขาไหมคะ
ค่ะอยากฝากบอกถึงคนที่เหลือนะคะว่า
ครับ
อืม
ให้ฝากเรียนแทนเขาด้วย
เอ
อ่า
ตั้งใจเรียนแทนเขาด้วยนะเขาไม่มีโอกาสตรงนั้นแล้วแต่ว่าถ้าทุกคนมีโอกาสก็ทำให้เต็มที่แล้วกันทำทุกวีคให้เต็มที่ทำเผื่อเขาด้วยนะ
อ
ใช
โอ่้ยเชื่อว่าทุกคนเต็มที่นึกถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ต่อใช่
โอ้ย ใช่ครับผมนี่พี่จ๊ะโอ๋เขาหลังไมค์มานะฮะว่าจะโหวตให้คนละ10,000
ค่ะ
แล้วออกมาเก็บทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่คิดดอกเบี้ยไปอีก
<laughs>
ดอกเบี้ยไปอีกค่ะ
นะคะอ๋อ
เออเออเออ เอาเป็นว่าผมก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆนะพี่จ๊ะโอ๋
ค่ะ
แว่วแววเลยใช่ไหมคะ
F12 ปีนี้พี่จ๊ะโอ๋ก็แบบว่ามีคู่จิ้นอะไรกับเขาด้วยใช่ไหม
อ๋อยังไงอะจิ้นกับใครยังไง
ยังไงยังไงเขาจับจิ้นกับใครบ้าง
คือจริงๆไอ้ตรงนี้จะมีคนจิ้นไปหลายคนแต่ที่แบบว่าก็จะมีช่วงแรกๆก็จะมีบ้างคือจะเป็นกับพลอยใสแล้วก็กับแพรว
อืม อืม อ๋อน้องแพรวกับน้องพลอยใส
อ๋อยังไงอ่ะทำไมเขาถึงจิ้นคู่นี้ฮะ
ยังไงเหรออย่างกับพลอยใสคือพี่กับพลอยสนิทกันตั้งแต่อยู่นอกบ้านแล้ว
อ๋
อ่าครับ
ช่วงเดินสายอะไรแบบนี้คือน้องจะแบบเป็นคนแบบน่ารักอ่ะคือน้องจะแบบงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราเป็นพี่ไงบางทีน้องมางุ้งงิ้งเราก็จะแบบชอบแกล้งน้องอะไรเงี้ย
อ ค่ะ งุ้งงิ้งใช่ไหมอ่าใช่ อืม อืม
อ๋อ
พอเข้าไปในบ้านมันก็มีบ้าง moment งุ้งงิ้งอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้ย
คือเราก็เป็นของเรานี่แหละ
ใช่
แต่คือคนเห็นแล้วเขาแบบอุ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี
น่ารักจังเลยอย่างงี้ใช่
้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วกับแพรล่ะครับ
กับแพรวคือจะเป็นจุกโจ
จุกโจคือยังไงอะ
อ่าจุกโจคืออะไร
<laughs> คือนี่เจ้าโอ๋ไงมีชื่อย่อว่าโจ
จุก
จุกคือแพรวชอบมัดจุกไง
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็จะเป็นพี่โจกับน้องจุกอะไรอย่างนี้
เออ
โจก็คือ พี่จะโอเรียกสั้นๆใช่ไหมคะโจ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 
ใช่ค่ะโจ
เฮ้ยคิดได้ไงเนี่ย <laughs> คิดได้ไงเนี่ย
เออคนคิดเก่งเนาะ
ทำนองนั้น ทำนอง
เออ
เข้าใจ
นั้นเลย
เก่งเก่งเก่ง
แล้ว
แล้วแบบ
เก่ง
อืม
พี่กับแพรว nature คล้ายกันไปไหนด้วยกันเป็น buddy คนก็เลยแบบ
อ๋อ มันก็เป็นแนวห้าวๆน้องแพรก็ห้าวๆเหมือนกันเนาะ
จุกโจ ใช่ใช่
ก็เลยสนิทกัน
นั่นสนิทกันเลยสนิทกัน
ไม่แต่ก็ถือว่าดีแบบว่ามีก็มีแบบแฟนคลับหลายๆกลุ่มอะไรอย่าง
ใช
ใช่ใช่
เงี้ยมา support เรา
่ค่ะใช่เนาะ
มีทำ OP วง
ใช่
OPV แฟนคลับจีนเอาไปทำ
อ๋อ
เออเออ
OPV กันเลยทีเดียว
เออใช่อันนี้เอฟทุกปีมี
เออเออ
เนาะเนาะมันน่ารักเนาะ
อย่างนี้ใช่ค่ะน่ารักมากๆนามพูดถึงในอนาคตกันบ้างคือถ้าเราได้ทำงานในวงการบันเทิงอย่างนี้ต่อไปเราคิดว่าเราอยากจะวางแผนอนาคตเราไปในทิศทางไหน
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะอยากจะลองหลายอย่างเลยคืออยากจะลองหลายอย่างเลยนะคะพิธีกรก็อยากนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นไงคะ
นั่นไงมาอยาก
นั่นไงคะ
ในรายการผมอีกแล้ว
<laughs> รายการ
ทุกคนต้องมาแย่งงานผมทำไมวะ
ไม่แต่เราสู้คู่นี้ไม่ได้จริงๆ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เป็นแบบ ถือว่าเป็นคู่จิ้นในตำนาน
โอ้ย
แต่ว่าแบบเผื่อรายการไหนพิธีกรขาดอะไรยังไงเรียกใช้ได้นะคะอยาก
ทำงานเลยเหรอ
โอ้ตอนนี้ มีหลายอย่างเลยค่ะเพราะว่าก็เขาเปิดโอกาสให้กับคนที่มีความสามารถไม่ต้องห่วงถ้าแบบเราขยันฝึกฝนอย่างเงี้ยยังไงคนก็ต้องมองเห็นอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้พี่จ๊ะโอ๋นะคะพี่โจพี่โจ
ใช่ไหมคะ อืม ขอบคุณนะคะ พี่โจ
โจโจโจ
โอ้คิดได้เนาะคิดได้เนาะ
โย่
เออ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 
อ๋อใช่วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับพี่จ๊ะโอ๋แล้วก็ได้รู้จักตัวตนของพี่จ๊ะโอ๋มากขึ้นว่าเป็นคนยังไงก็เราเห็นผ่านทางทีวีตัวจริงน่ารักกว่าในทีวีอีกด้วยนะจ๊
ใช่ครับ
ปากหวานอีก
ะ
ผม
แล้วนะเราเนี่ย
เออ ก็ฝากติดตามผลงานในอนาคตของจ๊ะโอ๋ไว้ด้วยละกัน
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จ๊ะโอ๋มากเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะค
นี่ค่ะ
ขอบคุณ
ข
ะ
มากครับผ
อบคุณค่ะ
มใช่สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับผม True Tower 2 ครับ
และขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรค่ะจาก The Gallery นะคะและอย่าลืมนะคะมาติดตามเราได้ในรายการ Let's Play มาเล่นกันเถอะ
เย้ Let's play มาเล่นกันเถอะ
ที่เก่าเวลาเดิมทางช่อง True4U ให้คุณมากกว่าความบันเทิงนะคะ แล้วอย่าลืมเลยนะคะ ต้องไปกด follow นะคะทั้ง IG แล้วก็ Facebook ของรายการเราด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับทิ้งท้ายเลยกับซิงเกิลนี้เลยครับผมจากหนุ่มสุดฮอตฮะ
เพลงอะไรใครคะ
ของ Bright F9 ครับผมวาระสุดท้ายครับโอ้โห
โอ้
นี่จริงๆผมไม่อยากเปิดไงแต่โปรดิวเซอร์เขาสั่งมาผมว่าแบบไม่ปฏิเสธไม่ได้ไง
โอเค
มืออาชีพมืออาชีพ
โอเคยอมเปิดให้ก็ได้ค่ะ ยังไงก็เป็นช่วงโปรโมทของเขานะคะ ปล่อยให้ไปค่ะ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะ เพลงของนี้ค่ะ ไม่รักก็จบไม่ก็จากด้วยนะคะ
น่ามีแถมน่ะ
ค่ะวันนี้ถ้าพวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วาระสุด
ไม่